กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ถึงเวลาแล้วครับที่ผมจะมาทำการสุ่ม เพื่อที่จะประกาศหาผู้ที่ได้รับรางวัล บัตรเติมเงิน ดีเทค นะครับ ผมจะมาทำการสุ่มกันเลยฮะจากลิงก์นี้เท่านั้น ลิงก์กิจกรรมนี้เท่านั้นนะครับ ผมจะใส่ลิงก์ลงไปนะครับ เริ่มสุ่มกันเลย 10 ท่านแรกเนี่ย ผมจะเอาเลข 10 ท่านแรกนะครับ มาแรนดอมอีกทีหนึ่งครับได้มาแล้วครับ จะมาทำการแรนดอมเลยนะครับ 1 ถึง 10 จะเป็นใคร กดไปเลยเลขที่ 6 นะครับ เป็นใคร พงศกร เรามาเช็คจากไลค์กันก่อนเลย พงศกรนะได้มาแล้วนะครับ กดไลค์แล้ว คอมเมนต์หรือเปล่ามาเช็คกัน คอมเมนต์แล้วนะฮะ เช็คดูว่าแชร์หรือเปล่านะครับ แชร์ เรียบร้อยนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ คุณคือผู้โชคดีนะครับ ที่ได้รับรางวัลบัตรเติมเงิน เดี๋ยว ขอให้ ท่านอะไรนะพงศกร นะครับ inbox มาหาผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะ ส่งรหัส นะครับบัตรเติมเงินนะครับ แต่ผมจะไม่บอกมูลค่าครับให้ท่านรู้เลยนะครับว่าเป็นเท่าไหร่ มูลค่าตั้งแต่ 60 บาทถึง 500 บาทนะครับ ผม ก็รอรับรางวัลได้เลยนะครับ สำหรับการสุ่มนะครับ ก็ ขอเสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ